สวัสดีรอบดึกชาว biker ทุกคนนะครับ เจอกันกับผมในรอบที่ 2 ของค่ำคืนนี้นะฮะ ตั้งใจจะมาให้เร็วแต่ก็ทำไม่ได้นะครับ ขออภัยด้วยนะฮะ อย่างที่บอกไปเนาะ ก็ทำงานคนเดียวยิ่งวันนี้สมองผมนี่น่าจะ ใกล้จะถึงขีด error นะฮะ อยู่กับข้อมูลมาทั้งวันนะครับ ทดสอบ test รถวันสุดท้าย Pre-season Test ที่บุรีรัมย์ในบ้านเรานะฮะ หลายๆคนก็เรียกว่าได้รับชมได้ติดตามความเคลื่อนไหวตั้งแต่ช่วง 10 โมงนะฮะจนถึง 6 โมงเย็นนะครับ ประตู pit lane ปิด แล้วก็มีข้อมูลข่าวสารเนี่ยออกมามากมายก่ายกองกันเลยนะฮะ คือประมวลผลกันไม่ทันละยอมรับตรงๆนะครับ หลายอย่างก็อยากจะเล่าอยากจะบอกอยากจะพูด แต่มันก็เขียนไม่ทัน โพสต์ไม่ทัน พูดไม่ทัน อาจจะมาช้าบ้างนะครับทุกคนจากนี้ไปนะครับจะเหลือเวลาอยู่ร่วมๆ2 สัปดาห์นะครับ กว่าที่การแข่งขันสนามแรกจะมาถึงนะครับ ในสนามช้างที่นี่ที่เก่าที่เดิมนั่นแหละนะครับ ก็วันที่ 28 กุมภาพันธ์นะฮะ นักแข่งนะครับจะไปไหนล่ะ นักแข่งบางคนก็คงจะเดินทางกลับทันที ในขณะที่บางคนนี่ก็อาจจะ relax บ้างนะครับ อาจจะไม่รีบจะเป็นประมาณนั้นนะครับ ถามว่ามีใครจะอยู่ยาวไหมส่วนตัวผมคิดนะครับ ผมคิดว่าไม่น่าจะมีครับ ไม่น่าจะใช้แผนนั้นกัน หรือบางคนอาจจะยังไม่กลับบ้านทันที แต่ อาจจะมีแผนนะครับเดินทางไปเที่ยวอย่างบาหลีเนี่ยก็ถือว่าเป็นที่ที่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะฮะเมื่อเทียบกับบ้านของเราเนี่ยแล้วนักแข่ง MotoGP หลายๆ คนก็ชื่นชอบด้วยสิฮะ แต่แม้แต่บ้านเราก็ตามนะครับ น่าจะมีบางคนนะฮะที่อาจจะเรียกว่า ท่องเที่ยวอยู่หรือเปล่านะครับ อยากจะไปนู่นไปนี่ในบ้านเราเนี่ยซึ่งก็มีเรื่องของทะเลเรื่องของธรรมชาติอะไรต่างๆ มากมายเนี่ยที่ นักแข่งหลายๆ คนก็สนใจอยู่นะครับใครไปไหนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะมี IG Story มีอะไรมาแหละถ้าทราบข้อมูลก็จะนำมาเล่ามาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังเช่นเคยนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยสรุปนะครับในส่วนของ Pre-season Test รอบสุดท้ายนะครับ ในวันนี้ก็ตัวเลขเวลาออกมานะฮะยังไม่ได้ทำลายสถิตินะครับทุกคน ตัวเลขก็ยังคงสถิติเดิมของฟรานเชโกบัญญาก็คือ1นาที 28.700 เนี่ยก็ยังอยู่ครับ แต่นะฮะอยากจะบอกว่า เฉียดนะครับ อยากจะบอกว่าเฉียดจริงๆ เพราะว่าเวลาที่เร็วที่สุดในวันนี้ของมาร์ค Marquez นั้น1นาที 28.855 นั้น เรียกว่าช้ากว่าสถิติสนามอยู่เนี่ยแค่ประมาณ 0.15 เท่านั้นเองนะฮะดังนั้นก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่พัฒนากันหลายค่ายกันเลยทีเดียวนะครับ ในขณะที่บางค่ายก็อาจจะมีปัญหาติดขัดกันอยู่เดี๋ยวค่อยว่ากันไปทีละประเด็นนะครับ วันนี้นะครับสองพี่น้อง Marquez เนี่ยเร็วที่สุดเลยนะฮะคนพี่ครับมาร์กนั้นกดไป 128.855 ก็เรียกว่าขึ้นหน้าน้องชายไปนิดนึงนะครับอเล็กซ์มาคันที่ 2 นะครับ แล้วก็คันที่ 3 เป็นมาโกเบเชกี้ คันที่ 4 เป็นเปโดรคอสตาคันที่ 5 เป็นฟรานเชโกบัญญายาคันที่ 6 จอห์นเมียร์คันที่ 7 ฟรังโกมอร์เบเดลี่คันที่ 8 ฟาบิโอกวาตาราโรคันที่ 9 มาวูริวินยาเลส คันที่ 10 แจ็คมิลเลอร์คันที่ 11 ไอโอกุระคันที่ 12 แบรดบินเดอร์คันที่ 13 ราอูล เฟอร์นันเดสคันที่ 14 ลูก้ามารินีคันที่ 15 เอเนบาสเจนินีคันที่ 16 โยฮันซาโกคันที่ 17 อเล็กซ์ลินส์คันที่ 18 เฟอร์มินอเดแกรคันที่ 19 มิเกลโอลิเวล่าคันที่ 20 ก้อง สมเกียรติจันทราและคันที่ 21 ลอเรนโซ สวาโดรีครับอันนี้เป็น test rider ของทาง Aprilia นะครับหมายเลข 32 นะครับกดมาอันดับบ๊วยในตอนนี้นะฮะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเวลาของมาร์ค Marquez นั้นเป็นคนเดียวเลยนะที่กด 128 ได้ครับ 128.855 นอกนั้นก็จะเป็น 129.034 ก็คือ 129 อ่อนๆนะฮะตั้งแต่อเล็กซ์ Marquez คันที่ 2 มาจนถึง อันดับที่ 16 โดยยาฮันซาโก้นะครับโอ้สรุปก็คือ <coughs> มี 15 คันนะครับที่ใช้วินาทีเดียวร่วมกันมาเนี่ยนะฮะถือว่าไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว ก่อนที่จะไปไล่เลียงนะครับประเด็นอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวพูดเรื่องราวของน้องก้องกันนะฮะเดี๋ยวแฟนๆจะถามหานะครับตามจริงผมก็ได้สรุปนะครับเป็น บทความเป็นอะไรไว้ให้แต่บางท่านก็คงจะสะดวกกับการอ่านใช่ไหมนะครับไม่ใช่สะดวกกับการฟัง นะฮะเอาก็ผลงานของก้องนะครับก็วันนี้มาคันที่ 20 ก็ถือว่าเป็นอันดับสุดท้ายอีกแล้วนะครับในฐานะนักแข่งเต็มเวลา ด้วยตัวเลขนะครับ 130.455 ครับ พัฒนาขึ้นกว่าเมื่อวานเนี้ย 1.16 วินาทีครับเร็วขึ้นกว่าเมื่อวานนะ top speed ของก้องก็กดมา 331.2 ครับก็อยู่ในอันดับที่ 17 นะครับค่อนข้างจะมาทางน้อยๆอยู่ แต่ถ้าเทียบกับคนที่มากที่สุดมันก็ไม่ได้เยอะนะครับเขาก็กดมา 3 3 3 3 3 4 กันนั้นก็ห่างกันแค่ 3-4 กิโลมันก็ไม่ได้ว่ามีผลอะไรมากมาย เกินควรนักประมาณนั้นดีกว่านะฮะ เวลาของ <coughs> ก้องนั้นช้ากว่าหัวแถวก็คือมาร์ค Marquez อยู่ประมาณ 1.61 วินาทีครับ แล้วก็ถ้าเอามาเทียบกับเวลาของนักแข่ง Honda ด้วยกันนะทั้ง 3 คนที่เหลืออยู่เนี่ย เขาก็ช้ากว่าเพื่อนร่วมทีมนะฮะโยฮันซาโก้เนี่ยอยู่ 0.57 วินาทีครับ ก็ตีไว้ครึ่งวินั่นแหละนะฮะตีไว้ประมาณครึ่งวิ แล้วก็ช้ากว่าลูก้ามารินีนะฮะอยู่ 0.57 เท่ากันเลยนะครับครึ่งวิ แล้วก็ช้ากว่าจอห์นเมียครับคนที่เร็วที่สุดใน Honda ในวันนี้อยู่ประมาณ 0.72 วินาทีฮะ แต่ถ้าไปเทียบกับ rookie หน้าใหม่ทั้งสองคนที่ขึ้นมาพร้อมกันนะฮะ เขานั้นช้ากว่า เฟอร์มินเดแกลเนี่ยอยู่ 0.08 วินาทีก็เรียกว่าแทบจะไม่ได้เร็วไม่ได้ช้าต่างกันเลยนะฮะจริงๆนิดเดียวจริงๆเสี้ยววิมากฮะเมื่อเทียบกับเฟอร์มินในวันนี้ แล้วถ้าไปเทียบกับไอโอกุระอันนี้ค่อนข้างห่างเยอะฮะ ไอโอกุระนั้นวันนี้เรียกว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นเลย ห่างไอโอกุระอยู่ประมาณ 0.82 วินาทีครับ ก็นะฮะได้เห็นตัวเลขออกมาในแบบนี้นะครับผมเองบอกตามตรงนะไม่ได้แอปครับก็รู้สึกชื่นใจนะ คือถ้าใครที่ติดตามผมมาตลอดเนี่ยจะรู้นะครับว่าเป้าหมายของผมเนี่ยผมคาดหวังอะไรกับก้องนะครับ ใน วันนี้หมายถึงว่าในวันสุดท้ายเนี่ย ผมคาดหวังว่านะครับจะเห็นเขาขยับตัวเลขเวลาให้มันใกล้ที่สุด เมื่อเทียบกับ Honda ด้วยกัน โดยให้ใกล้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยครึ่งวินาทีได้ไหม ปรากฏว่าเขาก็ได้จริงๆนะฮะคือ 0.57 เนี่ยก็คือตีเป็นครึ่งวินาทีได้ครับ ส่วนจอห์นเมียนั้นเร็ว กว่านะครับเพราะ 0.7 มันก็หน่อยเดียวนะไม่ได้ว่าไกลกันมากสักเท่าไหร่ คือผมเนี่ยจะไม่มองครับว่า <coughs> ก้องเนี่ย เอาไปเทียบกับหัวแถวห่างเท่าไหร่นะ เอาไปเทียบกับคนอื่นๆห่างเท่าไหร่นะ ฮะจะไม่ได้มองตรงนั้นแล้วก็อยู่อันดับที่เท่าไหร่อาจจะว่ากันตามตรงก็คืออยู่อันดับบ๊วยนะฮะ มันซีเรียสไหมสำหรับผมผมไม่ซีเรียสตรงที่ว่าผมจะซีเรียสว่าถ้ามันห่างจาก Honda ด้วยกันเยอะเกินไปเนี่ย อันนี้หมายความว่าเฮ้ย แสดงว่า ไม่ได้เกี่ยวกับรถแล้วล่ะ <coughs> มันน่าจะเกี่ยวกับคน <coughs> ก็คือคนเนี่ยยังปรับตัวไม่ได้หรือว่ามี ระดับที่ห่างจากคนอื่นเขาเกินไปนะฮะแต่พอมาเห็นว่าห่างจากแค่ 0.5 แค่ครึ่งวินาทีเนี่ยผมเลยว่าโอเคนะครับชื่นใจนะครับปรบมือให้ได้แบบสนิทใจเลยแบบไม่ต้องแอปไม่ต้องมาหาสรรหาคำมาปลอบใจอะไรนะฮะก็ถือว่าเป็นไปตามเป้าของผมนะ ส่วนเป้าของคนอื่นจะเป็นเท่าไหร่อันนั้นผมไม่รู้ไม่ทราบด้วยนะฮะแต่สำหรับผมเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วว่าเมื่อวานหรือวันก่อนเนี่ยประมาณนั้นแหละผมก็บอกว่า โอเคเราหวังแค่ 0.5 ได้ไหมนะครับถ้าได้ก็ถือว่าได้ไปต่อถือว่าผ่านกันไปนะครับสำหรับก้อง สมเกียรตินะครับ ที่เหลือก็แค่รวบรวมนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่จะทำได้นะฮะก็คือเรื่องของร่างกายก็สำคัญนะความฟิตความอะไรเนี่ยผมมองว่าอาจจะต้องเติมเต็มอยู่หรือเปล่า ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันครับว่าช่วงเวลานั้นนะอีก2สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ย จะ ร้อนขนาดไหนเพราะว่าวันนี้ก็ถือว่าร้อนในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะอุณหภูมิพื้นแทร็กนั้นทะลุไป 54 55 ครับอุณหภูมิอากาศก็อยู่ประมาณ 33 34 เลย ถ้าเกิดว่ามันขยับไปสัก 36 37 แล้วอุณหภูมิพื้นแทร็กมันแตะ60 อย่างเงี้ย มันก็จะส่งผลก็คือมันก็เหนื่อยทั้งหมดทุกคนนั่นแหละแต่ก้องเองก็เรียกว่าถ้าจะต้องลงแข่งลงอะไรเนี่ยมันก็จะ 20 รอบอย่างเงี้ยใช่ไหมครับดังนั้นก็เตรียมร่างกายเตรียมอะไรให้ดีส่วนเรื่องของกำลังใจไม่ต้องห่วงฮะ <coughs> แข่งในที่นี่บ้านเกิดของเรานะครับแฟนๆเนี่ยเรียกว่าแห่ กันอย่างล้นหลามนะครับให้กำลังใจกันอยู่แล้วไม่ต้องห่วงตรงนั้นนะครับเตรียมร่างกายเตรียมอะไรกันไว้ให้ดีแล้วกันเนาะ เอาทีนี้นะครับเดี๋ยวจะมา ว่ากันแต่ละทีมแต่ละค่ายกันไปเอาเป็นแต่ละค่ายนะครับแต่จะไม่ได้เจาะลึกอะไรมากมายนักนะคือถ้าเป็นคลิปเจาะลึกเนี่ยเดี๋ยวอาจจะแตกแยกกันออกไปอีกเป็นพรุ่งนี้นะครับอาจจะว่ากันที่Ducatiก็ว่ากันไป Yamaha อะไรก็แยกกันไปแบบนั้นจะดีกว่านะครับอันนี้จะแบบคร่าวๆกันนิดนึง นะครับ Ducati นะฮะผมจะไม่พูดเยอะนะครับเพราะว่าพูดเรื่องของสเปครถนี่ไปเรียบร้อยใครยังไม่ได้ติดตามนะสรุปก็คือเรื่องที่เราลุ้นกันว่า Ducati เขาจะใช้เครื่องยนต์แบบไหนเนี่ย บอกว่าน่าจะเป็น GP24 ละ นะฮะแหล่งข่าวที่เป็นแหล่งข่าว Official ของ MotoGP เนี่ยยืนยันมาว่าอย่างนั้นนะฮะแต่จะเป็นในรูปแบบไหนล่ะ <coughs> จะเป็น ไฮบริดหรือว่าจะเอามาเท่าไหร่กันแน่เนี่ยอันนี้ก็คือติดตามกันเองนะครับในคลิปนะฮะที่ลงไว้ช่วงเย็นๆนะครับแต่ผลงานของ Ducati ในวันนี้ก็แน่นอนนะครับว่า ก็ยึดหัวแถวทั้งพี่ทั้งน้องอะอเล็กซ์ Marquez นั้นโดดเด่นมากฮะตั้งแต่ที่มาเลเซียแล้วมาในวันนี้ก็โดดเด่นทั้ง2วันกันเลยทีเดียว ในขณะที่เฟอร์มินนั้นเราได้เห็นนะครับว่าพอถึงเวลาที่จะ เขาเรียกว่ากดเวลากันจริงๆเนี่ยนะครับก็ยังคงต้านนะฮะยังคงต้านคนอื่นไม่ได้นะครับเวลาของเฟอร์มินก็เลยกระโดดลงมาเยอะเลยวันนี้นะครับอันดับที่18เลยก็คือเอาง่ายๆเวลาเนี่ยเร็วกว่ากล้องอยู่แค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นเองนะครับ ในขณะที่ค่ายต่อมานะครับก็คือค่าย Aprilia วันนี้เซอร์ไพรส์นะเดี๋ยวผมลืมพูดไปฮะคือ ถ้าจะ มาเล่นหัวข้อที่ว่าเร็วขึ้นกว่าเดิมเท่าไหร่ช้าลงกว่าเดิมเท่าไหร่โดยเอาเวลาในรอบ Q2 นะฮะของปีที่แล้วเนี่ยมาเป็นเกณฑ์ในการเทียบนะครับอ้างอิงกันเนี่ย Ducati ก็จะช้าลงกว่าเดิมเนี่ยประมาณ 0.15 คือสถิติของมาร์คเนี่ยยังไม่ได้ทำลายนะฮะยังไม่ได้ทำลายสถิติสนามของฟรานซิโกบัญญาย่านะแต่นั้นก็หมายความว่า Ducati เนี่ย ก็จะช้ากว่าเดิมอยู่ประมาณ 0.15 วินาทีครับ ในขณะที่ Aprilia นะครับวันนี้ดีที่สุดโดยมาโกเบเชกี้อันนี้ว้าวเลยนะทำไมต้องว้าวกับเบเชกี้ฮะเพราะว่าไม่ใช่เขาอยู่แค่อันดับที่3อย่างเดียวนะฮะ อันดับที่3นี่ก็ถือว่าว้าวแล้วล่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ก็เรียกว่าตามสภาพที่เห็นนะครับ Aprilia ก็ไม่พร้อมในหลายอย่างอะเนาะแต่นะฮะ เวลา 129.060 ของเบเชกี้เนี่ยมันเร็วกว่าเวลาเดิมที่เจ้าตัวกดไว้นะฮะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยด้วยรถ Ducati GP234 ครับ เร็วกว่าถึง 0.3 วินาทีคร่าวๆประมาณนั้นเลยฮะ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับตรงนี้นะ แล้วก็ <coughs> เป็นเวลาที่ดีที่สุดของ Aprilia ด้วยฮะ ตลอดกาลเลยในสนามช้างเนี่ย ถ้าเทียบกับ Q2 ปีที่แล้วนั้นเร็วขึ้นกว่าเดิมถึง 0.6 วินาทีฮะ โอ้โห โหดมากเลยนะ เราจะบอกว่าเอ๊ะนะครับเบเชกี้ถนัดสนามนี้หรือเปล่า เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นเจ้าของสถิติ Best Race Lap ก็คือเวลาในการแข่งขันนะครับแข่งขันจริงเนี่ยเร็วที่สุดดีที่สุด ก็อาจจะเป็นมีส่วนบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ อาจจะเป็นสนามถนัดหรือเปล่านะฮะถึงเวลา best race lap ได้เนาะแล้วก็ อันดับ ค่ายอันดับที่ 4 KTM เป็นยังไงฮะ เดี๋ยวจะบอกลืมบอกไปนะครับเมื่อกี้นี้Aprilia เนี่ย คือมาดีทั้งเด็กใหม่ด้วยนะ ไอโอกุระวันนี้เวลาก้าวกระโดดมากครับ น่าสนใจฮะ แม้จะไม่ติดใน top 10เนี่ยแต่ก็ห่างจากหัวแถวแค่ 0.7 วินาที โอ้ ไม่ธรรมดานะครับ อดีตแชมป์โลกโมโต2เมื่อปีที่แล้วนะครับ นักแข่งหมายเลข 79 นักแข่งชาวญี่ปุ่น คือ Aprilia ดูรู้สึกว่าเหมือนจะถูกโฉลกกับที่นี่นะ แม้กระทั่งราอูล เฟอร์นันเดสนะฮะที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับ ผ่าตัดมือมาแค่ร่วมๆไม่กี่วันเองเนี่ย ก็ยังลงไปเนี่ยนะฮะก็ยังคงกดเวลาในคันที่ 13เนี่ยตามหลังหัวแถวอยู่ 0.8 นะครับ ก็คือไล่ๆกับไอมานั่นแหละ โอ้นะครับ ใช้ได้เลยนะฮะค่ายที่ 3 นะครับ KTM KTM ก็อยู่ในอันดับที่ 4 โดยเปโดรคอสตานะฮะ 129.133 ก็ถือว่าเร็วขึ้นนะครับตามหลังหัวแถวอยู่แค่ 0.2 นะ ตามหลังมาร์คนะครับอยู่แค่ 0.2 นั่นเอง เร็วกว่าเดิมประมาณ 0.3 เลยนะฮะ ของเวลาของ KTM ครับ ถือว่าพัฒนาขึ้น แล้วเปโดรก็เป็นคนที่เร็วที่สุดใน KTM เนี่ยตลอดเลยนะ ทุก session การลงสนามตั้งแต่ที่มาเลเซียฮะมาจนถึงรอบสุดท้ายในวันนี้เนี่ย ก็ยังคง มีตัวเลขเวลาที่ดีที่สุดนะครับใน KTM ทั้ง 4 คน ในขณะที่แบดก็ประคองมาห่าง 0.8 นะครับ เปโดรนั้นห่าง 0.2 ก็ถือว่าส่วนต่างของ 2 คนนี้อยู่ประมาณสัก 0.6 เลยนะฮะ <coughs> แบดกับเปโดเนี่ย แล้วก็นะครับทีมต่อมา Honda ฮะ Honda ในที่นี่ไม่ธรรมดานะฮะ เร็วขึ้นกว่าเดิมนี่ประมาณ 0.6 วินาทีครับ โอ้โหอลังการมากฮะจวนเมียครับ ในคันที่ 6 นะเป็นคนที่ดีที่สุด เมื่อวานนี้อาจจะเรียกว่า ลูก้ามารินีเพื่อนร่วมทีมมาแย่งซีน แต่รอบนี้เป็นของเขาครับ กดเวลามาคันที่ 6 ก็ตามหลังหัวแถวนะฮะ Ducati ของมาร์คอยู่ประมาณครึ่งวินาที นะครับ ทีนี้นะครับทีมสุดท้ายนะฮะก็คือทีม Yamaha Yamaha ยังคงแป๊กนะ ถ้าจะว่ากันตามตรงนะครับ ดีที่สุดของ Yamaha ในอันดับที่ 8 โดยฟาบิโอ ควาตาโรเนี่ยตามหลังหัวแถวอยู่ 0.7 วินาที 0.73 ครับ ที่บอกว่าแป๊กก็คือเวลาของเสี่ยแฟบเวลาที่ดีที่สุดของ Yamaha นั้นช้ากว่าเวลาเก่าของตัวเองเนี่ย ไปแล้วเนี่ยอยู่ประมาณ 0.17 ครับ เห็นไหม สรุปแล้วก็คือ พวกที่ช้ากว่าเวลาเดิมของตัวเองเนี่ยมีอยู่ 2 ค่ายนะฮะ Ducati ช้ากว่า 0.15 Yamaha ช้ากว่า 0.17 นะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะโดยเฉพาะ Yamaha เนี่ยก็ยังคง ไม่สามารถที่จะเรียกฟอร์มเรียกอะไรที่แบบว่าเคยมั่นใจเคยดีงาม FC ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ตั้งแต่สุดสัปดาห์ก่อนนู้นนะฮะที่มาเลเซียได้ฮะ ความเห็นของนักแข่งก็ไปคนละทิศคนละทางอีก เห็น Ducati สับขาหลอกหรือ Yamaha จะสับขาหลอกตามก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ทุกคนในส่วนของตรงนี้นะฮะเอานะครับแล้วก็ มันอ้างอิงได้แค่ไหนบางคนสงสัยโดยเฉพาะผู้ที่มาใหม่ ผู้ติดตามการแข่งขันยังไม่นานเนี่ยถามผมมาว่าการแข่งขันจริงๆกับการลง test ในแบบนี้มันอ้างอิงได้ไหมผมเคยเล่า 2-3 หนแล้วเดี๋ยวเล่าอีกก็ได้นะครับในคลิปนี้นะ คือจะบอกว่ามันเทียบไม่ได้ก็คงไม่ใช่นะฮะเอาง่ายๆว่ามันมีความสำคัญคนละแบบคือก่อนอื่นเนี่ยต้องไปเข้าใจความแตกต่างของมันซิก่อน ในวันนี้เนี่ยนะฮะเขาวิ่งหรือกระทั่งแม้กระทั่งการจำลองการแข่งขันจริงนะฮะ การวิ่งกดเวลา18รอบ20รอบ24รอบต่อเนื่องเนี่ย ส่วนมากมันก็จะไม่เหมือนการไล่แซงกันก็คือวิ่งแบบว่าวิ่งใครวิ่งมันวิ่งกดเอาเวลาฮะ มันจะมีไม่มี moment ของการแข่งขัน แม้ว่าอาจจะปล่อยตัวออกเป็นกลุ่มพร้อมๆกันก็ตามอาจจะมีการวิ่งขึ้นหน้าการวิ่งข้างหลังกันอะไรอย่างเงี้ย <coughs> อาจจะมีได้แซงอยู่บ้างแต่ มันก็ไม่ได้ว่าดูเดือดเลือดพล่านเหมือนกับการแข่งขันจริง ดังนั้นมันก็จะรู้สึกผ่อนคลายกว่ารู้สึกว่าฟรีกว่านะครับใน วันนี้ เวลาก็เลยจะออกมาในแบบนี้แต่นะครับถ้าเป็นการแข่งขันจริงๆเนี่ยนะฮะคุณจะออกสตาร์ทคันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ เขาไม่ได้ว่าค่อยๆปล่อยตัวทีละคัน2คัน3คันแบบนี้นะฮะเขาจะคุณจะต้องออกสตาร์ทพร้อมกัน22คัน ถ้าคุณอยู่กลุ่มกลางคุณจะเป็นยังไงถ้าคุณอยู่แถวหน้าคุณจะเป็นยังไงถ้าคุณออกสตาร์ทจากช่วงท้ายๆคุณจะเป็นยังไงนั่นก็อีกเรื่องนึง แล้วก็จะมีรถแข่งนะวิ่งไปพร้อมกันเต็มสนามเลยนะครับมันไม่ใช่ว่าวิ่งบ้างไม่วิ่งบ้างเหมือนกับวันนี้นะเหมือนกับการทดสอบรถนะ <coughs> ดังนั้น ปัจจัยนะฮะรอบข้างนะมันก็จะมีผลคุณจะไปเฉี่ยวใครเข้าใครจะมาเฉี่ยวคุณคุณจะต้องหลบใครคุณจะต้องหนีใครคุณจะต้องตามใคร มันเยอะแยะมากมายนะฮะตรงนั้น แต่นะครับการที่มีเวลาการทดสอบการ test ที่ดีเนี่ยแน่นอนมันก็ต้องอ้างอิงได้ว่า โอเคล่ะนะฮะเซตรถแบบนี้ใช่ไหมมันถึงเร็ว เซตรถแบบนี้ใช่ไหมมันถึงช้าไอ้เรื่อง basic แบบนี้มันก็ต้องเรียกว่า ปรากฏให้เราได้เห็นชัดๆนะครับแบบง่ายๆแบบเข้าใจได้ง่ายๆกันอยู่แล้วแล้วก็จะเป็นข้อมูลออกมานะครับว่าเฮ้ยไม่ควรที่จะเซตแบบนี้นะ สนามเนี้ย นะครับไม่ควรที่จะหรือแม้กระทั่งนะครับให้เจาะลึกลงไปก็คือว่าเฮ้ยไม่ควรที่จะเลือกใช้ยางแบบนี้ไม่ควรที่จะเลือกขับสไตล์นี้ไม่ควรที่จะเบรกแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบว่าเป็นข้อมูลที่เรียกว่ามีถ้าเป็นระดับความสำคัญเนี่ยมันจะบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้สำคัญกว่ากันคงไม่ใช่นะฮะมันก็จะสำคัญเหมือนกันหมดแหละเพียงแต่ว่าเอาไปปรับใช้เอาแล้วกันนะครับเอานะครับก็ได้เห็นตัวเลขเวลากันออกมาแบบนี้2สัปดาห์ข้างหน้าเดากันออกไหมครับว่าใครจะมา ค่ายไหนจะมานักแข่งคนไหนจะมา มาร์ค Marquez นั้นถือว่า2สนาม2รอบเมื่อวานนี้2พี่น้องเลยนะฮะ <coughs> ไม่แบ่งหัวแถวให้ใครเลยนะ ถือว่าร้อนแรงมากเลยนะฮะในขณะที่ฟรานเชโกบัญญาย่านั้นก็ตามหลังมาประมาณ 0.5 วิครึ่งวิครับก็ยังรู้สึกว่าเหมือนอาจจะยังไม่ได้เร่งมากแต่นะฮะก็อย่าลืมว่า Pecco เองเขาก็เป็นเจ้าของสถิติสนามนี้อยู่ ดังนั้นอาจจะมีก๊อก2ก๊อก3หรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้ตรงนั้น แล้วก็มีนักแข่ง2คนครับที่ไม่ได้ทดสอบเลย Pre-season Test อย่างเงี้ยได้ทดสอบแค่ไม่กี่รอบอย่างดิกเกียอาจจะได้เยอะหน่อยวันหนึ่งเต็มๆ ส่วนมาตินนั้นได้แค่13รอบ ทั้งคู่ก็ไม่ได้มาครับในสุดสัปดาห์นี้ ทั้งคู่คงจะมาอีกทีนึงก็นู่นแหละฮะถ้าวันแข่งจริงวันที่28เราอาจจะเห็นทั้งคู่ประมาณ25 26ก็ได้นะครับอาจจะมา standby รอในที่นี่ นะครับก็ในส่วนของทางดิกเกียนะฮะ ก็คงจะได้ขับ GP24 คิดว่านะครับแต่มันจะเป็นเวอร์ชันไฮบริดเวอร์ชันผสมเวอร์ชันอะไรไม่ทราบได้แต่ไม่ใช่ GP25 จ๋าๆแน่นอนครับตาม สิ่งที่เราทราบกันมาเนาะ นะฮะ แล้วก็ดิกเกียไม่มีประสบการณ์ใน GP24 เหมือนกันนะครับก็ข้ามจาก GP23 มาเป็น 24 และไอ้พวกที่ขับ 23 มาแล้วมาขับ 24 เนี่ยมีปัญหาแทบทุกคนถ้าตัดมาร์ค Marquez ออกไปเนี่ยดังนั้น เรื่องนี้มันจะเป็นปัญหากับดิกเกียหรือเปล่าผมว่าน่าจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันนะ ในส่วนของมาตินนะครับน่าเสียดายนะฮะที่ไม่มีเวลาทดสอบรถอะไรเลย13รอบนี้แทบจะไม่ได้อะไรมากมายเลยนะฮะไม่ใช่ไม่ได้เลยล่ะผมว่านะ แต่นะครับกับ ข้อดีในวันนี้นะครับที่มาโกเบเชกี้นั้นทำลายสถิติได้อย่างแหลกลานเลยใช้คำนี้ได้เลยนะฮะคือถ้า Yamaha เนี่ยว้าวที่สุดในเซปัง ที่ประเทศไทยก็ต้องให้ Aprilia นะครับคือ moment มันใช่อย่างที่ผมวิเคราะห์ตัวเลขให้ฟังนั่นแหละ ดังนั้นสิ่งนี้จะเป็นงานง่ายของมาตินไหมผมหมายความว่านะฮะ แสดงว่ารถ Aprilia มันที่นี่มันเร็วอยู่นะเราได้เห็นไอโอกุระเราได้เห็นลาอูเนี่ยใช่ไหมครับ ไม่ใช่ว่าจะมีแต่เพียงเบเชกี้เนี่ยนะ ดังนั้นถ้าอนุมานได้แบบนี้หมายความว่า ถ้าร่างกายมาตินฟิตเต็มๆเนี่ย มาตินก็คงจะต้องไปโฟกัสที่ FP1 นะครับสำคัญเลยในช่วงเวลา ตอนเช้าของวันศุกร์เนี่ยในการที่จะเตรียมความพร้อมนะครับทำความคุ้นเคยกับรถในช่วงเวลาอันจำกัดเหมือนกับดิกเกียเลยนะครับก็จะต้องใช้เวลาช่วงนี้เนี่ยแต่ด้วยความที่ Aprilia มันดีขึ้นกว่าเดิมถึง 0.6 เนี่ยนะ น่าสนใจนะครับว่าอาจจะเป็นงานที่ง่ายกว่าที่คาดคิดของมาตินไหมแต่ร่างกายก็ไม่รู้นะครับว่า 100% ไหมล่ะจริงๆครับมาตินนั้นเจ็บ2จุดนะทั้งมือแล้วก็ทั้งเท้าฮะ ถ้าเกิดว่าร่างกายยังคงมีอะไรที่มันไม่ 100% อยู่เนี่ย มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับคือการแข่งเนี่ยมันต้องใช้เวลานานและยิ่งมาตินมาเจ็บเท้าแล้วก็เจ็บมือเนี่ยเราได้เห็นราอูล เฟอร์นันเดสบอกนะครับว่าโอ้ต้องระวังมากเข้าโค้งนะครับ ระวังเรื่องเท้าเรื่องอะไรต้องจัดระเบียบร่างกายดีๆแล้วก็ไม่สามารถที่จะนั่งคล่อมรถเนี่ยได้ถนัดไว้อย่างนั้นนะฮะทุกคน นะครับนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากนำมาเล่ากันนะครับอย่างที่แจ้งกับทุกคนได้ทราบไปนั่นแหละนะว่าก็จะมีโพสต์มีงานเขียนมีคลิปเร็วคลิปสั้นมีอะไรต่างๆนะครับโผล่มาใน Facebook Fanpage นั่นแหละนะรวมทั้งในที่นี่ด้วยนะครับหน้าชุมชนของ YouTube เนี่ยใครสะดวกใครว่างนะครับก็เข้าไปนะครับติดตามกันได้นะครับกดคลิกเข้าไปดูกันได้นะฮะหรืออยากจะสนับสนุนผมนะครับด้วยการสั่งซื้อสินค้าใน Shopee ก็ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับผมก็จะได้ค่าเปอร์เซ็นต์ค่านายหน้านิดๆหน่อยๆนะครับในสินค้าแต่ละตัวเนี่ยนะครับตรงนั้นกันไปนะฮะสนใจสินค้าตัวไหนก็คลิกเข้าไปเลือกไปสั่งซื้อกันได้เนาะลาไปก่อนครับแล้วเจอกันกับผมได้ใหม่ในพรุ่งนี้เช้าราตรีสวัสดิ์ฝันดีทุกคนครับ